โกโก้ค่ะ
อืม ดีโกโก้
มายาสิฟ้าขาย
อีหลาสิร้องเพลงเด้อ
ดีโกโก้ ซื้อหนึ่งแถมสองราคา สี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อืม
ใครสนใจ
จะนั่งกลาง
กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็น ดีคอฟฟี่ค่ะไม่ใช่กัน
ดีคอฟฟี่
ไม่อยากเปิด
เออ
อืม
ราคา สี่ร้อยเก้าสิบบาท ซื้อหนึ่งแถมสองค่ะ
มาอีหลามันมันญาติที่นั่งกลางค้าขายญาติพารักขายของมือนี่
ถ้าซื้ออะไร
อันนี้ขนมจีนต้อเส้นเหนียวนุ่มละมุนปาก
ขนมจีนต้อ
กินกับอะไรก็อร่อยจ้า
ขาย
ราคาขายห่อละ สามสิบห้า บาทค่ะ สามห่อหนึ่งร้อยบาท หกห่อสองร้อยบาทค่ะ เก้าห่อสามร้อยบาทค่ะ จัดค่าส่งห้าสิบบาทค่ะ
อ่า เย่
ถ้าจะสั่งซื้อกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ค่ะ
ปักหมุดไว้ให้แล้วค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลากับน้องมิลินหน่อยเด้อจ้า
พ่อจ๋าด้วย
พ่อจ๋าด้วยจ้า อันนี้เป็นสบู่ดีโซฟซื้อหนึ่งแถมสองราคาสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ดีทอฟฟี่ อันนี้เป็นกาแฟค่ะ ดีทอฟฟี่ซื้อหนึ่งแถมสองราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สนใจกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ปิงปิง
อันนี้เป็นดีโกโก้ค่ะ ซื้อหนึ่งแถมสองราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาท ค่าส่งห้าสิบบาทค่ะ
อืม